โอ้ ปอได้แสวครับ ปอได้สาบคาว วันนี้จะได้ <laughs> บอกเอี้ยะ แต่ว่าแม่แลงก็ได้มาประมาณเต้าเอี้ยะ แม่เจ๊านี่ไปใจ๊ขวายหน้อย จะแก๋งครับ จะแก๋งอบ แก๋งแอ๊บเนี่ยครับ แก๋งน้ำแห้งบ้านเฮาเนี่ย แก๋งส้มนี่แหละครับ เดี๋ยวมาติดต๋ามต๋อนต่อไปนะครับเด้อ พริกแด้ พริกขาว ใส่แก๋งป๋าครับ ดกขนาด โอ้ มะเขือส้มสดๆ โอ้ ใส่กระป๋อแล้วครับเนี่ย ผักสวนครัวในรั้วกินได้เนาะ นะครับ ยอด จะไคร้ก่อเก่านี่หำละเนาะ อ๋อ สดๆ ใหม่ๆ เลยครับ
น้อง ถ้าแน่มันเต็ม น้องเอาใส่ถังนั่นเลย
ได้ครับ เฮาแก๋งป๋าขาวตี้เฮาบ่ต้องเอาเกล็ดออกครับ แก๋งตึงเกล็ดเลย สดใหม่ๆ ดิ้นดะๆ เลย มืนต๋ามงมงมง พอละ ผ่าเกิ่งก็ปอแล้วครับ กบเกิ่ง เรียบร้อย ทำป๋ามาเรียบร้อยครับ เฮาแก๋งส้ม แก๋งอ๊อด แก๋งอุ๊บนี่ บ่ต้องเอาเกล็ดออกครับ มาเตรียมเครื่องกั๋นก่อนครับ เอาจะไคร้มาซอย ใส่จะไคร้ ของมันคาว ใส่จะไคร้หลายๆ หน่อยครับ ใส่ครกเลย ขมิ้นครับ ใส่ครกเลย หอมแดงมาปอกครับ ใส่ไปสักสองสามหัวครับ กระเทียมใส่ลงไปครับ อันนี้เกลือเม็ด ใส่ไปหื้อหน้อยครับ ใส่จิ้ม ใส่จิ้ม เดี๋ยวเฮา มันจืดมันจ๋าง เฮาก็เติมไปลุ้นนะครับเนาะ มาต๋ำกั๋นเลยครับ ต๋ำเลย พริกใส่ไปตวยเลย แล้วแต่ใผมักเผ็ด มักจืด มักจ๋างก็ว่ากั๋นไปครับ ตะอี้ก็ปอแล้วครับ พอเลย จุดแก๊สตั้งน้ำไว้ครับ พริกตี้เฮาต๋ำไว้ ใส่ไปก่อนหมู่เลย บึ้มเลยครับ ใส่ไปเลย นี่เฮาจะแก๋งส้มเนาะครับเนาะ แก๋งส้ม แก๋งส้ม แก๋งอ๊อด แก๋งอะหยังก็ว่าไป แล้วแต่ <laughs> ฮ้องบ่เหมือนกั๋นครับ แต่ละพื้นที่ บางคนก็แก๋งอุ๊บ น้ำแห้ง เฮาแก๋งน้ำแห้งๆ หน้อยก็แป๋งเป๋นอุ๊บ เป๋นแอ๊บ <laughs> เป๋นอ๊อด เอาบะเขือส้ม ผ่าสามผ่าสี่ครับ อันนี้ก็ส้มป่อยเนาะ ใส่ไปเลย พวกนี้มันใจ้ส้มหลายครับ ส้มจะลี่จะลิด อันนี้บะเขือส้มน้อยครับ บะเขือเครือ ผ่าขบผ่าขับใส่ไปเลยครับ มันจะส้มจอมลอมเหมาะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เรียบร้อย เอาไปใส่หม้อเลยครับ ตั้งน้ำท่าเดือดพอดีครับ ผักใส่ไปเลยครับ ของส้มๆ นี่ เดี๋ยวปล่อยมันยุบมันอันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเฮาก็รอส้มมันออก มะเขือส้มเริ่มเปื่อย เอาป๋ามาใส่เลยครับ นะครับ ใส่ส้มป่อยนี่มันเหมาะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ น้ำเดือดปุ๊ตะเล่นตะเล่น มะเขือส้มเริ่มสุก เอาป๋ามาใส่เลยครับ นะครับ ใส่ตึงเกล็ดนะครับ วันนี้ ป้อแม่ปี้น้องไปลืมนะครับ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นี่ผม เสาร์อาทิตย์นี่ผมบ่ได้ขายกับข้าวเหนือนะครับเด้อ อันนี้ผมกลับมาแอ่วบ้านแอ่วจองพี้แล้วครับ เปิ้นเลือกตั้งเนาะ เรื่องก็กิ๋นเหล้าบ่ได้เนาะ เปิ้นเลือกตั้งเปิ้นห้ามกิ๋นเหล้าก็เลยหยุดร้านเลย <laughs> นี่ครับ ไปลืมเลือกตั้งกั๋นนะครับ วันพูกวันอาทิตย์ ไปใจ๊สิทธิ์ใจ๊เสียงครับ เลือกคนตี้เฮาคิดว่าดีตี้สุดอะครับ เข้าไปทำหน้าตี้แตนเฮาเนาะครับเนาะ ก็ว่ากั๋นไป บ่อู้หลาย ก๋านเมืองก็คือก๋านเมืองครับ มาเริ่มปรุงไปตวยกั๋นเลยครับ ใส่รสดีชูรสไปอย่างละเล็กละน้อย แล้วแต่มัก แล้วแต่มักแต่ชอบครับ ครับ ก้อยปิ้นมันเน่อ มันป๋านี่มันแหลว มันบ่เหมือนป๋ากดเนาะครับเนาะ ครับ ก้อยปิ้นมันนี่ครับ แก๋งส้มน้ำแห้งครับ หมอกน้ำคลุกคลิกเนี่ยจ้ำเหมาะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ <coughs> ป๋าพวกเนี้ยเวลาเฮาแก๋งตึงเกล็ดอะ เกล็ดมันอ่อนครับ กิ๋นได้ สามารถกิ๋นได้ทั้งเกล็ดเลยครับ เหมาะขนาด หอมดีครับ จิมผ่อครับ มันจืดมันจ๋างหยัง จ๋างเกลือหน้อย เติมน้ำป๋าได้ครับ เนี่ยครับ เติมน้ำป๋าหื้อหน้อย ปอเลยครับ
ใส่เกลือนะ
บ่ใส่ครับ เอากำก่อใส่เลย ป๋าสุกป๋าเปื่อยแล้วเอากำก่อใส่เลยครับ โอ้ หอม หอมขนาด ปอแล้วครับ ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ไอขึ้นลวงลวงลวง โอ้ แก๋งส้ม แก๋งส้มป๋าบ้านเฮาครับ จิมผ่อครับ โอ้ เหมาะขนาดครับ ดู ลำขนาดครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ กิ๋นข้าวงายตวยกั๋นครับ ขอบคุณตี้ติดต๋าม ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ มาครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ นี่แก๋งส้มป๋าครับ อันนี้ไข่มดส้ม เนี่ยอย่างไรนะ แอ๊บ
แอ๊บ
น้ำพริกกะปิตะวาแม่แลงครับ ผักต้มผักนึ่งตะวา
โอ้ อบไก่ โอ้ หอมดอง
หอมดองก็มี
น้องกิ๋นกะ
นี่อบไก่ครับ น้ำพริกน้ำปูถ้วยเก่า
กิ๋นนะ
มาครับ มาครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ